สวัสดี Daily Vlog นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด อีกหนึ่งสัปดาห์ของผมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะฮะ ตอนนี้อยู่ต่างที่ ออกมาต่างอำเภอนะครับ พาแม่มา จับจ่ายใช้สอย ตลาดนะฮะ ผมอยู่อำเภอเมืองลพบุรีก็พาแกมาโคกสำโรง ลพบุรีนะครับ เนี่ยเพิ่งตื่นเลยสดๆร้อนๆเลยตาบวมอยู่เลยแต่ว่าเสน่ห์ของตลาดนี้นะครับ เสน่ห์ของตลาดโคกสำโรงนะครับคือรถจะค่อนข้างที่จะขับขี่กันซับซ้อนนะครับ หมายถึงว่า เลนถนนเนี่ย มันข้ามถนนเหมือนจะยากนะครับ แต่ถ้าคนอยู่ที่เนี่ยเขาจะชินมากเลยนะการข้ามถนนการอะไรพวกเนี้ย เราไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่นะครับเวลาจะข้ามถนนนี้ มันแปลกๆว่ะถนนมันจะเป็นเหมือนจะเป็น ถ้ารวมๆแล้วมันจะเป็น6 เลนนะ ถ้ารวมนับรวมเลนจอดรถด้วยนะมันจะ6 เลนเว้ย ใช่ไหมวะ น่าจะใช่ใช่ดิ ทั้งหมดมัน6 เลนน่ะ แต่ว่าเหลือใช้ จริงๆอ่ะแค่เลนเดียว เหลือใช้จริงๆแค่2 เลนนะคือเลนไปกับเลนกลับ แต่ว่า เสน่ห์มันก็คือ คนที่ข้ามถนนเนี่ย กับรถเนี่ยมัน balance กันเว้ยมันไม่ชนกันเลยเว้ย จากที่เดินดูนะครับก็ที่นี่มันก็จะเป็นตลาดเก่าแก่ พวกตึกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกตึกเก่าหมดเลยนะครับ มันก็ art ไปอีกแบบหนึ่ง เดินดูเช้าๆนะครับ ลองเดินตลาดนี้ดูนะเผื่อจะเจออะไรที่อยากจะซื้อนะครับ ตลาดโคกสำโรงเช้า ชื่อตลาดอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าเป็นตลาดอยู่อำเภอโคกสำโรงวันนี้ก็จะมาบอกนะครับ เคล็ดลับนะครับ ที่ผมคาดว่านะครับ ทำยังไงให้คลิปวิดีโอเราเนี่ย มีผู้ชมติดนะครับ ติดหมายถึงว่าชอบดูเรา ประจำนะครับก็คือถ้าคุณทำ vlog นะครับถ่ายวิดีโออะไรก็ตามที่มีการพูดนะครับ คุณต้องทำให้เสียงพูดนั้นน่ะ ชัดเจนที่สุด นะ คุณลองสังเกตดีเมื่อเวลาคุณไปดู ช่องไหนซ้ำๆดูวิดีโอไหนซ้ำๆเนี่ย แล้วเขาก็จะพูดในวิดีโอนั้นอยู่ตลอดนะครับ พอคุณ ไม่ได้ดู แล้วก็กลับมาดูใหม่อีกเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ catchy กับช่องนี้นะครับ ใช่ไหม คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ช่องนี้เป็นช่องที่คุ้นเคย เสียงที่คุ้นเคย มันทำให้เรา ติดช่องนั้นนะครับ ฉะนั้น ผู้ที่ ผลิตคอนเทนต์ ผลิตเนื้อหา ผลิตวิดีโอเนี่ย ถ้าอยากให้ผู้ชม catchy กับเรานะครับ catchy นะ catchy หมายถึงว่า รู้สึกติดอะรู้สึก ถ้าเป็นเพลงเขาว่า catchy หมายถึงว่าติดหูนะครับ ส่วนคนทำวิดีโอเนี่ย อยากให้คน catchy นะครับ ก็ ต้องจัดการเรื่องเสียงให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเสียงพูดของเรา มันต้อง catch มันต้องแบบ คือคุณไม่ต้องพูด ประดิษฐ์ประดอยอะไรก็ได้ ไม่ต้อง ก็พูดตามธรรมชาตินี่แหละ YouTube สมัยนี้ เขาชอบดูเกี่ยวกับ ความเป็นธรรมชาติอะเนาะหมายถึงว่า ความเป็นธรรมชาติของตัวตนน่ะ ถ้าคุณทำเสียงพูดให้มัน ชัดเจนนะครับ คนก็จะ catchy กับเรา คนดูก็จะ catchy กับเรานะครับ เนี่ย นี่คือหนึ่งในเทคนิคที่ทำให้ช่องคุณเนี่ย อาจจะ ไม่โตพุ่งพล่าน แต่ว่ามันน่าฟังมันน่าดู แน่นอน ยิ่งถ้าทำบ่อยๆ ลงคลิปใหม่บ่อยๆ คนมาดูบ่อยๆ เขาก็จะ catchy กับเราด้วยเสียงของเรานะครับ ฉะนั้นอย่ามองข้ามเรื่องเสียงไปเชื่อผม แล้วจะรุ่ง